อ่าที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ย เรามาที่ไหนกันเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ
ก็สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องสไตล์กันกันค่ะ วันนี้เราอยู่ที่
ฟาฟาร์มเห็ดพัทยาค่ะ
ฟาร์ม ค่ะ
โอ้โห
วันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้มารีวิวอะไรนะคะ
ฟาร์มเห็ดพัทยา
แต่แค่เรามากินข้าวเลยมันสวยดีแล้วก็เลยอยากให้มากันไงคะ
ค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ เพราะที่นี่อยู่ใกล้กับกรุงเทพด้วย
หนู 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 หนู
อืมวันนี้มีล้อมาด้วยค่ะ
วันนี้หนูถักทำ
อ๋อ
นี่
อือหือ เล่นเป็นแล้วเหรอคะ
เล่นแล้ว
อ่ะมามีถ่ายรูป โอ
กลับไปดูคลิปต่อได้นะจ๊ะ
้ ได้จ้ะ TikTok ใช่ไหมจ๊ะนู่น
ที่หนูเล่นไอ้เจ้านี่
มีที่เล่นของสำหรับเด็กด้วยค่ะ
อันนี้หนูเล่นไม่ได้
ชิงช้ายักษ์ อ่ะแม่ให้ดูชิงช้ายักษ์ก่อน มีมุมสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ
หนูอายุอ่ะ หนูอายุไม่ถึงสิบขวบอ่ะ
อืม
หนู
แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมคาเฟ่
หนูอายุแปดขวบนะคะแต่หนูหนูเล่นอันนั้นไม่ได้อ่ะ
เหรอคะ เล่นได้เหรอคะ หนูใหญ่เกินไปใช่ไหมคะ
ดูนะ อันนี้มันก็
ไม่ได้ค่ะเปียกเปียกไปค่ะ
เตี้ยเกินไป
เปียกไป
หนู หนูแอบไปกระโดดนิดนึง แต่ว่าหนูกลัวว่า
พังแน่นอนค่ะ
จะ หนูก็เลย
น้ำหนักตัวหนูก็เยอะแล้วค่ะ หืม
โอ้ชิงช้าสูงมาก
ชิงช้าค่ะหนูลองเล่นได้ไหมคะ แม่นกอยากถ่ายรูปตอนหนูเล่นค่ะ อืม ว้าว แฝงแรงๆแฝงแรง
แรงแรงขนาดนั้นเดี๋ยวต้นไม้หัก
ๆเหรอคะโห แข็งแรงอยู่นะ
โอเค โอเค
อืม
เฮ้ย
ทำไมอะ
ความ
เป็นฟาร์มเห็ดค่ะที่
ความ ความเห็ดไม่ได้มีแค่นี้นะคะ
นู่นค่ะด้านหลัง
เดี๋ยวเราออกไปกันมา ไป
<laughs> ระวังโดนน้องนะคะ
แป๊บนึงนะหนูขอเล่น
ครับ นู่นค่ะ ฟาร์มเห็ดเขาอยู่นู่น แล้วตรงนี้เป็น coffee coffee shop ของเขา ค่ะ อันนี้เป็นนี่ไงคะ ฟาร์มเห็ดจะมีก้อนเห็ดขาย แล้วก็จะมีขนม
เฮ้ย แม่เราซื้อไปปลูกกันไหม
ข้าวเกรียบอร่อย อะไรนะคะ
ซื้อไปปลูกไหม
อืม
ลองไหม
น่าลองเหมือนกัน
เออลองกัน
น่าลองเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยมาลูกอ่ะ <laughs> น่ารักจังเลย
อ๋อ
เห็ดภูฐานก้อนละสิบบาท กันไม่กลัวนะลูกกันไม่กลัวนะ อืม
สวยมาก
ไหนคะ
มีปลา นี่มีกระต่าย
งดจับกระต่ายค่ะงดจับ เพราะว่าตอนนี้น้องกระต่ายป่วยอยู่
หนูขอไปถามพี่เขาก่อนนะว่าให้อาหารกระต่ายได้ไหม
มีปลาด้วย ได้ค่ะ โอ้โอ้
พี่เขาไป
หนูให้อาหารกระต่ายได้ไหมคะ ให้อาหารกระต่ายได้ไหม โอ้ป่วยอยู่ ตอนนี้ป่วยห้าม บอกบอกน้องเจ้าของอยู่ว่าเดี๋ยวกระต่ายที่บ้านมาให้ถ้าถ้าออกลูก เดี๋ยวบอกพี่ติ๊กให้
ใช่ใช่ใช่ กระต่ายมันแข็ง
อ้าวไปลูกไป
มีกระต่ายด้วย
เดี๋ยว
แล้วมัน
ลูกกระต่ายโตแล้วค่อยเอามาให้
เชื้อรา
อุ้ยอาหารมาแล้วกันแม่เริ่มหิวข้าวแล้วนะ
ก็เสียใจแต่ก็เรารีวิวให้จบ
อ๋อให้รีวิวให้จบกัน น้องไม่สบายอยู่ลูก
มันไม่สบายมากเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือ มันเหมือนกับมันแห้งแล้ว
อ่าเขาไปพาไปหาหมอแล้ว
อาหารเม็ดไอ้น้ำพวกเนี้ยเขาก็ให้เหมือนหนู
เปลี่ยนตลอดค่ะ
แต่หนูอ่ะรู้ไหมหนูให้อะไร
เปลี่ยนตลอด ให้อะไรคะ ดูกรงนกค่ะ
บางครั้งก็ให้ผักบางครั้งก็ให้ขนมปัง
อืมแล้วก็ผลไม้แข็งแรง
<laughs> ก็เลย กระต่ายของหนูเลยปุกปุยปุกปุยไปดูใน TikTok ที่ชื่อว่าสไตล์กันกัดก็ได้นะ
ได้ค่ะ
แต่ถ้าหาไม่เจอก็
อือฮึ
ไม่รู้จะพูดยังไง
จะพูดยังไงเลยเนาะ
ก็ต้องเอาชื่อ TikTok จริงๆไป
โอเค ตรงนู้นมีรัง
นี่นกค่ะ
มีนกอยู่ค่ะ เป็นกรงนก
เลี้ยงนกด้วยคนเลี้ยง
โอ้ เลิฟเบิร์ดค่ะ คุยกันใหญ่เลยมีมีนกแก้วกับเลิฟเบิร์ดนะ
ให้ให้ดูดู นี่หนูมีนกแล้วนี่ไงนกนกนก นกตัวนี้ แล้วหนูถ่ายรูปให้นะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
หนึ่ง แป๊บนึงนะคะ
เพราะตอนนี้น้องไม่ได้นั่นไว้
อืมแม่ค่ะฝากปิดคลิปด้วยนกไหมคะ
ได้ค่ะ ทุกคนนู่นนู่นค่ะ ไปถ่ายตรงป่าป๊าดีกว่าค่ะไป ค่ะนี่ไงคะ เราพามานั่งตรงนี้แล้วค่ะ ปิดคลิปให้กันกันก่อน ล้างมือนี่ นี่นะคะ บรรยากาศ ตอนเย็นก็สดชื่น โอเค บ๊ายบายค่ะ ทุกคน เราจะกินข้าวแล้ว